สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก คนนี้ใช่เลยเควิน เดอบรอยน์ เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของแมนซิตี้ตอบคำถามสื่อว่าใครคือคู่หูคนโปรดของเขา เจ้าตัวตอบว่าหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมที่เขาชื่นชอบมากที่สุดต้องยกให้ราฮีมสเตอร์ลิงเป็นคู่ขาในเกมรุกที่เล่นได้รู้กันแบบสุดๆ เขาได้กล่าวเดอะบรอยน์ได้กล่าวถึงสเตอร์ลิงว่าหนึ่งในคนนั้นคือราฮีมสเตอร์ลิงเขาเก่งมากๆ สิ่งที่ทำให้ผมกับสเตอร์ลิงเข้ากันได้ดีมากๆก็คือ เขาเป็นคนที่วิ่งทะลุแนวรับได้ตลอดเวลา และเขาวิ่งแนวลึกมันช่วยผมได้มาก เพราะว่ามันทำให้ผมมีทางเลือกในการจ่ายบอลมากขึ้น และเขาเข้าใจตรงนี้ดีมาก ถ้าผมมีบอลและเขาวิ่งในแนวลึก ผมก็จะพยายามจ่ายให้เขาเสมอ เดอะบรอยน์นะครับก็ยังได้พูดถึงการประสานงานร่วมทีมกับทางด้านคายวอลเกอร์และสเตอร์ลิงว่าเป็นสามเหลี่ยมในฝันของเขาในฝั่งขวา เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในหลายปีที่ผ่านมา มีอยู่ช่วงหนึ่ง 2-3 ปีที่เราเล่นด้วยกันทั้งผมและคายวอลเกอร์รวมถึงราฮิมสเตอร์ลิงทุกอย่างมันลงตัวมากๆ การเล่นเป็น dynamic ที่ลงตัวแบบสามเหลี่ยมที่เรา 3 คนเล่นได้ร่วมกันดีสุดๆ นี่นะครับเควิน เดอบรอยน์นะครับยกให้สเตอร์ลิงนะครับคือเพื่อนที่เล่นได้เข้าขามากที่สุดนะครับนี่นะครับก็เรียกได้ว่าของจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าสเตอร์ลิงวิ่งได้แบบไหนก็ตามนะครับเดอะบรอยน์ก็จะจ่ายให้แบบนั้นนะครับและก็มีโอกาสที่จะเป็นประตูมากถึง 90% เลยทีเดียว มาดูข่าวต่อมานะครับโควาซิชเจ็บกระดูกส้นเท้าเรื้อรังอาจชวดลุยสโมสรโลกกับแมนซิตี้มาเตโอโควาซิชนะครับตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาอาการบาดเจ็บที่กระดูกส้นเท้าอย่างต่อเนื่อง จากรายงานของสื่อบ้านเกิดของเขาในโครเอเชียนะครับที่ระบุว่าแข้งวัย 31 ปีนะครับมีอาการปวดในเกมหลังๆกับเรือใบสีฟ้า ขณะนี้โควาซิชนะครับกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจว่าจะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บนี้หรือไม่ ซึ่งหากผ่าตัดก็อาจจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย 2-3 เดือน นั่นหมายความว่าเขาอาจจะพลาดในการรับใช้ทีมชาติโครเอเชียในชุดแคมป์ถัดไป และหมดสิทธิ์ช่วยแมนซิตี้ชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 อีกด้วย นี่นะครับขอให้โควาซิชหายไวๆนะครับ โอ้โหสะบักสะบอมจริงๆนะครับโควาซิชแต่ว่าตอนนี้นะครับเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บนะครับก็ทนเล่นอยู่นะครับตอนนี้ลงได้ก็ลงนะครับมีโอกาสลงก็ลงแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในการตัดสินใจว่าเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาตัวหรือไม่ซึ่งถ้าเกิดว่าตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดนะครับนั่นทำให้การรับใช้ทีมชาติที่จะถึงเนี่ยหมดสิทธิ์ทันทีรวมถึงการช่วยทีมในการเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกก็หมดสิทธิ์นะครับนี่ก็เป็นข่าวของมาเตโอโควาซิชมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้ โฟเดนรับปัญหาชีวิตรุมเร้าแถมเจอการเดี้ยงทำฟอร์มหลุด ฟิลโฟเดนเปิดเผยว่าฤดูกาลนี้ของเขาต้องกระเสือกกระสนเนื่องจากปัญหานอกสนาม และอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของเขาซึ่งได้รับมาจากเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่เดือนเมษายน ซึ่งส่งผลกระทบต่อฟอร์มของเขาจนไม่สามารถทำผลงานให้กับทีมดีเหมือนเดิมอีกครั้ง เขาได้กล่าวว่าผมมีเรื่องต่างๆ มากมายเกิดขึ้นนอกสนาม ทางจิตใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในนั้น บางครั้งก็มีสิ่งต่างๆ ในชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าฟุตบอลเสียอีกฤดูกาลนี้ของผมต้องกระเสือกกระสนอยู่บ้าง มันยากมากๆ ผมใช้ชีวิตพักหนึ่งกว่าจะฟื้นตัวได้ในการซ้อม ผมต้องดูแลมันให้ดี มันเป็นฤดูกาลที่น่าหงุดหงิดสำหรับผม ผมรู้ว่าทุกอย่างโอเค ผมจะเล่นได้ดีขึ้นในสนาม บางครั้งสิ่งต่างๆ ก็เกิดขึ้นและคุณต้องจัดการมันและก้าวต่อไป แต่ว่าน่าเสียดายที่ฤดูกาลนี้ผมมีช่วงเวลาที่ยาก ตอนนี้มันก็แค่เรื่องของการพัฒนาและกลับมาอยู่ในจุดที่ดีที่สุด ผมรู้มาตรฐานของตัวเองและรู้ว่าต้องทำอย่างไร ผมตั้งตารอการกลับมา หวังว่าปีหน้าผมจะตั้งสติได้และกลับมาอยู่ในจุดเดิมเหมือนฤดูกาลก่อน เพราะผมรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง และเห็นว่าผมมีคุณภาพแค่ไหนนี่นะครับ เจ้าของเบอร์ 47 อย่างฟิลโฟเดนนะครับก็ยอมรับนะครับว่าในฤดูกาลนี้นะครับ ปัญหานอกสนามนะครับก็เข้ามารุมเร้าเขานะครับทำให้ฟอร์มหลุดนะครับ นั่นหมายถึงสภาพจิตใจนะครับ รวมถึงอาการบาดเจ็บในการเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หมายความว่าได้รับจากการเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเดือนเมษายนปี 2024 นะครับ ปลายฤดูกาลก่อนนะครับ ปี 2023-2024 นะครับ นี่นะครับก็เป็นข่าวของฟิลโฟเดนและเป็นข่าวทั้งหมดใน EP นี้ พี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับ ใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ